ขยับกล้องก่อน สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับมาลุงเจริญมาอีกแล้ว วันนี้วันอังคาร วันนี้ใส่เสื้อสีชมพูหน่อย เมื่อวานลุงเจริญไม่ได้ออกคลิปนะวันจันทร์นะเพราะเมื่อวานไปธุระไปซื้อของไปอะไรเยอะก็เลยกลับมามืดเลยไม่ได้อัดคลิป มาก็มืดมามาก็มาดูลุงมงคลพอดีเลย วันนี้ก็มาออกคลิปอีกแล้วโอ้โหลุงเจริญดีใจมากเลย มีคนติดตามนะเมื่อวานนะมาเปิดดูคนคนคนกดติดตามอ่ะ ติดตามใหม่นี่เกือบร้อยคนนะครับ เมื่อวานลุงเจริญมี ห้าร้อยนิดๆนะ เดี๋ยวนี้มันเป็นเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวนี้ หกร้อยกว่าแล้วลุงเจริญดีใจต้องขอบคุณมากๆนะครับ ที่ช่วยติดตามลุงเจริญเนาะลุงเจริญก็ไม่มีอะไรจะพูดเนาะ อืม เกี่ยวกับเรื่องลุงพลน่ะลุงเจริญก็ ไม่รู้ไม่ ไม่รู้จะพูดอะไรคนก็พูดกันทุกคลิปเมื่อวานก็ดูไปด้วย ขับรถไปด้วยดูไลฟ์สดป้าแตนถ่ายทอดสดป้าแตนไปด้วยดูไปหลายอย่างดูทุกคนน่ะ ก็พูดถึงเรื่องลุงพลนั่นน่ะ แต่ลุงเจริญก็ว่าอย่างนั้นแหละมันทุกสรรพสิ่งมันต้องเป็นไปตามกฎของมันน่ะ ทำดีก็ได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดี แต่ลุงเจริญเชื่อว่าลุงพลไม่ผิดนะในความเชื่อของพวกเราเนาะพวกเรา เอฟ ซี ลุงพลเนี่ยลุงเจริญไม่ผิด ดูจากสถานการณ์ต่างๆ ดูนู่นดูนี่มีคนใส่ร้ายกัน ก็ว่ากันไปอ่ะพวกเขาก็ยังพวกฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็อย่างงู้นฝ่ายหนึ่งก็ว่าอย่างนี้ มันก็ต้องมีสองฝ่ายครับอยู่ด้วยกันสองคนนะมันมีสองฝ่ายแล้วครับถ้าไม่อยากไม่ทะเลาะกับใครก็อยู่คนเดียวไปปลูกบ้านอยู่ใกล้ๆตีนเขา ไม่ทะเลาะกับใครแน่ครับถ้าสองคนนี่มันต้องมีทะเลาะแน่ ก็คือยังไงอ่ะทั้งคนเนี่ยไม่ว่าจะผิดหรือถูกนี่ก็ใกล้วันที่สิบห้าแล้วเนาะว่าไม่ว่าจะมีหมายจับหรือไม่มีหมายจับ มันก็ ไม่ว่าลุงผิดลุงพลผิดหรือถูกนะยังยังไงนะเรื่องนี้มันต้องเป็นตำนานนะตำนานเล่าไปอีกยาวนานตำนานเหมือนเหมือนอะไรนะที่คนไม่ผิดโดนทำโทษอ่ะ เจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรนะลังกวีที่อธิษฐานอะไรที่เลือดสีขาวให้เลือดมาเป็นสีขาวที่เป็นเพลงเป็นตำนานในอดีตอ่ะ แล้วก็อะไรอ่ะตำนานใน สะพานรักสารสินอันนี้เกี่ยวกับความรักเนาะพ่อแม่แม่มา ตำนาน สะพานนวลชวีนี่สะพานนวลบุรีเขาเรียกสะพานนวลชวีสะพานนวลชวี <laughs> เดี๋ยวพูดผิดสะพานนวลชวีมันมีตำนานหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคดีคดีอะไรต่างๆที่ไม่ผิดนะแต่มันทำไมทำไมคดีลุงพลนี้มันเป็นคดีฆ่าทั่วไป ฆ่าน้องชมพู่เงี้ยเป็นเหมือนคดีทั่วไปเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนก็มีเยอะแยะอืมแต่มันจะมีช่วงที่ไอ้นี้นะลุงเจริญต้องขอกล่าวถึงตรงนี้นะลุงเจริญสงสัยนะมันมีหลายข่าวหลายยุคหลายสมัยแล้ว ลุงเจริญคิดว่ามันเป็นการแย่งหน้าสื่อหรือเปล่าเพราะช่วงนี้นะมันมีการอะไรนะการประท้วงการอะไรรัฐบาลอะไรกันอ่ะมันอาจจะมีสื่อของฝ่ายที่เชียร์รัฐบาลนะ <coughs> มาประโคมข่าวตรงนี้ เบี่ยงเบนคนสนใจให้คนแย่งหน้าสื่อมาลงตรงนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งแหละครับสมัยก่อนก็มีอะไรนะยุคไหนสักนู่นน่ะ นายกยิ่งลักษณ์มามันมันก็มีข่าวไอ้ขว้างรถมั่งอะไรมั่งยุคก่อนนู่นก็มี เด็กชายเนโกะที่พ่อเป็นญี่ปุ่นอะไรเนี่ยคนจะติดตามถ้าช่วงใดมีประท้วงนะก็จะมีข่าวอย่างนี้มานะอันนี้ลุงเจริญสงสัยนะ แต่ก่อนก็มีป้าอะไรนะป้าเพียรป้าอะไรที่ว่า โดนแย่งที่นาโดนฝายอะไรตั้งแต่นายกสมัครมีการไล่นายกสมัครก็มีข่าวอย่างนั้นมาตลอด มันจะมีข่าวออกมาแทรกอืม ช่วงนั้นก็มีอะไรนะไอ้ขว้างรถขว้างรถเออขว้างรถใครขี่รถอย่าไปนะตรงนู้นอย่าไปนะตรงนี้อย่าไปนะมืดอย่าไปนะไม่ให้คนออกจากบ้าน จะมีกลุ่ม ปาไข่มั่งเอาก้อนหินปารถมั่งอะไรมั่ง แล้วมันก็หายไปมันมันก็ไม่มีเมืองไทยเราไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นนะอันนี้ลุงเจริญคิดเองนะแต่ไม่ว่าจะอะไรอะไรจะเกิดขึ้นนั้นก็คือตำนานนะครับสรรพสิ่งก็ย่อมเปลี่ยนไปสิ่งที่มันผ่านแล้วก็ผ่านไปเราอย่าไปคิดดีกว่ามันผ่านไปแล้วละแก้ไขอะไรไม่ได้ละอืม พวกที่ฟ้องร้องกันไปก็ว่ากันไปแต่ว่า อนาคตเราก็ยังไม่ต้องคิดอนาคตมันยังมาไม่ถึงเขาบอกว่าสิ่งที่ผ่านไป อย่าไปพูดถึง อนาคตยังมาไม่ถึงก็อย่าไปนั่นอนาคตโอ้ยบางคนจินตนาการมันลุงพลจะโดนอย่างนู้นอย่างนี้คนนี้จะโดนอย่างนู้นอย่างนี้บางคนก็จะชนะแน่ชนะแน่บางคนลุงพลโดนแน่ฝ่ายเขาก็จินตนาการกันไปทำให้ตัวเองเกิดความทุกข์ใจ คนเราเนี่ยส่วนมากจะทุกข์เรื่องของคนอื่นนะ ทุกข์ตัวเองไม่เท่าไหร่หรอกลุงเจริญจะบอกให้นะ ฉะนั้นจึงอยู่เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าอยู่กับปัจจุบันนี่ดีที่สุดเนอะไม่ว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดห้ามไม่ได้หรอก สรรพสิ่งกงล้อมันหมุนไปแล้วอ่ะเครื่องอะโลกมันหมุนไปข้างหน้า อะไรจะเกิดให้ต้องเกิด เราอยู่กับที่อ่ะทำพัฒนาตัวเองดีกว่าถ้าเราอยากจะช่วยคนอื่นนะอยากช่วยประเทศชาติเอออยากช่วยโลกนี้นะ เหมือนลุงเจริญบอกวันนั้นนะเราต้องช่วยตัวเองให้ดีก่อน ถ้าเรามีกินมีใช้ไม่เดือดร้อนเราก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นเราก็ไม่ไปขอตังค์คนอื่นไม่ไปขอตังค์พ่อแม่ไม่ไปขอยืมตังค์คนข้างบ้านเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ไงถ้าเราดีทุกสิ่งรอบข้างก็ดีมันมีคำกล่าวอยู่ว่า มีคนหลายคนคิดจะเปลี่ยนโลกนะ แต่ไม่มีใครคิดเปลี่ยนตัวเองเลยเออตัวเองดีตลอดแหละเหมือนลุงเจริญพูดวันนั้นอ่ะ ทุกคนคิดว่าตัวเองเป็นคนดีเออ ทำไมไปว่าคนอื่นคนโน้นทำไมไม่ทำอย่างโน้นทำไมไม่ทำอย่างนี้เธอทำไมไม่ทำอย่างนี้เออเธอได้ตังมาทำไมเธอไม่ซื้อบ้านทำไมไม่ซื้อนั่นเอาไปซื้อรถทำไมเออให้มันยืมตังทำไมเนี่ยเออ เนี่ยมัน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 ไปทุกข์ใจของเรื่องสาวคนอื่นนะครับ ส่วนมากเราจะเห็นดูคลิปช่วงหลายปีสองสามปีก่อนเนาะที่ Facebook เขายังไม่ห้ามอ่ะไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มีเปล่าลุงเจริญไม่ค่อยได้ดู ที่ว่ามีเด็กตบตีกันยกพวกตบตีกันตามไปตบถึงห้องอัดคลิปตลอดไลฟ์สดตลอดเนี่ยทวงหนี้ไงเออไปตบตีกันเรามาเห็นฉากเดียวเราก็ว่าเอ้ยแล้วก็สงสารไปทำมันทำไมอย่างนั้นเออทำไม ทำกันขนาดนั้นเนาะเออคนเราตบกันทวงกันเราไปเห็นฉากนั้นนะ บางทีไอ้คนที่ตบเขาอ่ะคนที่ตบเขาอ่ะอาจจะ อาจจะร้ายกว่าคนที่โดนตบอีกก็ได้ไอ้เขาไม่ได้ถ่ายคลิปลงไงเราก็เลยต้องมองเป็นกลางๆบางทีไอ้ที่โดนตบแบบนอนกลิ้งนะมันอาจจะเออว่าเอ้ยกูได้ออกสื่อฉลาดกูแกล้งอันนี้หน่อยเออแกล้งเป็นผู้นั้นหน่อยเพราะว่าคนคนเราอ่ะชอบ คนส่วนใหญ่นะไม่ใช่ว่าคนไทยก็ใครนะชอบเชียร์คนเป็นรองเออชอบเชียร์รองถ้าใครถูกรังแกใครถูกกลั่นแกล้งก็จะช่วยกันเชียร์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 เออเหมือนลุงเจริญเนี่ยแต่ก่อนชอบบอลมากเลยบอลไทยอ่ะเชียร์นะ โอ้ยจะไปแข่งกับ ทีมพม่าทีมกัมพูชาบรูไนเนาะแต่ก่อนแข่งกับบรูไนอ่อนเนาะ ลุงเจริญไม่ดูเลยมันเหมือนผู้ใหญ่ไปไปแข่งกับเด็กอ่ะ เราจะมาเชียร์ทำไมโอ้ยเชียร์กระโดดโยงโยงลุงเจริญหัวร้องจะไปเชียร์ดีใจอะไรขนาดนั้นวะ ทีมไทยแต่ก่อนมันเก่งนะทีมไทยเนี่ยเป็นเป็น เด็กเออทีมคุณผู้ใหญ่แล้วไปแข่งกับเด็กไปแข่งกับกัมพูชาพม่าลาวเขาไม่ได้เก่งอะไรเลยถ้าลุงเจริญจะดูต้องไปแข่งกับญี่ปุ่นแข่งกับทีมตะวันออกกลางนู่นถึงจะดูถ้าแข่งแต่เนี้ยไม่ดูแต่ก็ให้กำลังใจก็เชียร์อยู่เพราะเป็นคนไทยด้วยกันนะชนะก็ดีแอบดีใจอ่ะแต่ไม่กล้าแสดงออกเพราะว่าเหมือนเหมือนไปเชียร์เด็กตบผู้ใหญ่อ่ะประมาณ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะเออฉะนั้นเขาบอกว่าเออ ทำดูแลตัวเองให้ดีที่สุดยิ่งเราอายุมากขึ้นแล้วเรายิ่งดูแลตัวเอง จะได้ไม่ต้องลำบากลูกหลานใช่ไหมล่ะเออ อืมลุงเจริญเนี่ยนะอายุห้าสิบเก้ายังไม่หกสิบเลยหกสิบสิงหาปีหน้านู่นโอ้โหลูกๆมันห่วงกันแม่อย่าให้พ่อข้ามถนนนะอย่าให้พ่อขับรถนะข้ามถนนระวังจะไปจูงแขนอะไรเนี่ย พ่อยังแข็งแรงยังวัยรุ่นอยู่เลยโอ้ยไม่รู้อะไรพ่อยังเข้าใจว่าตัวเองพ่ออายุ ไม่ถึงสามประมาณสามสิบกว่าๆไปปลายสามสิบหกเนี่ยเออประมาณนี้แหละเออยังไม่ถึงสี่สิบดีนะความเข้าใจของตัวเองนะกำลังประมาณนี้นะไอ้เด็กๆมันก็ว่าโอ้โหลุง <laughs> ลุงเจริญง่อมแล้วคนแก่ละเลอะเทอะเออเนี่ยลุงเจริญถึงว่าพยายามจะมาให้ พัฒนาตัวเองให้เป็นคนดีนะแล้วก็ คนพูดคนดีไม่ดีพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ว่า ทันสมัยดีกว่าอย่าว่าเป็นคนดีเลยเพราะทุกคนอ่ะ ดีชั่วดีชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเหมือนกันนะไม่มีใครดีไม่มีใครชั่วในโลกนี้นะแล้วแต่สถานการณ์นั้นๆที่เราจะเห็นชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเออเราจะมาพัฒนาตัวเองนะยิ่งอายุหกสิบเดี๋ยวลุงเจริญขอคุยกับคนอายุหกสิบหน่อยนะ <laughs> น้องๆนั่งฟังก่อนนะฟังเป็นตัวอย่างนะลุง คืออย่างนี้ อายุเริ่มต้นอายุหกสิบลุงเจริญคิดอย่างนี้นะเคยพูดไว้คลิปหนึ่งลุงเจริญเพิ่งเกิดมาปุ๊บเนี่ยเพิ่งเกิดผู้เกิดมาปุ๊บอายุหกสิบเลยแล้วลุงเจริญก็จะอยู่ได้อายุอีกยี่สิบปีก็จะถึงแปดสิบปี ลุงเจริญจะ ทำอย่างไรจะให้ชีวิตของลุงเจริญเนี่ยไม่เดือดร้อนคนอื่นนี่ไม่เป็นภาระลูกหลานนี่ ไม่เป็นภาระและยังช่วยเหลืออีกนี่เดี๋ยวลุงเจริญก็รวยมีคนมายืมเงินช่วยเงินเหลือลูกหลานลูกหลานมาให้เงินเออลุง ลุงเจริญอายุเจ็ดสิบแปดสิบหลานมาหานี่ลุงเจริญให้ตังเอาไปหนูเอาไปพันหนึ่งเอาไปพันหนึ่งเอาไปพันหนึ่งนี่เราต้องคิดแบบนี้นะเราไม่ต้องเป็นภาระคนอื่นถ้าเราเป็นภาระคนอื่นเนี่ยนั่นเราต้องคิด คิดดีทำดีให้ตัวเองขั้นแรกก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีก่อนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีอืม อะไรที่เขาว่าดีอ่ะอย่าเพิ่งไปต่อต้านนะอะไรที่เขาว่าดีอย่าเพิ่งไปต่อต้านสินค้าตัวนู้นตัวนี้อะไรดีแต่ว่ามันเดี๋ยวนี้อ่ะ อาหารพวกอาหารเสริมนี่มันดีนะไปไปที่ไหนใครก็ว่าดีทุกคนนะไม่ว่ายี่ห้ออะไรนะ <laughs> ออกไปออกมาลุงเจริญเนี่ยลุงเจริญก็กินกาแฟตัวหนึ่งนะเดี๋ยว อันนี้กาแฟกาแฟโสมบริษัทซูเรียนนะลุงเจริญกินแล้วสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงไม่เวียนหัวตื่นมาไม่กระฉับกระเฉงเขาบอกว่ามีโสมแห่งปีหกปีแต่สุขสุข ไอเรื่องสรรพคุณล่ะลุงเจริญจะยังไม่ต้องพูดนะเพราะว่ามันมีเพจเยอะแยะนี่เพจ อินทร์ชัยวงศ์เพจสเต็ปเทพเขามาติดตามลุงเจริญไงลุงเจริญถึงรู้ไงมันมี พวกนี้บริษัทซูเรียนเขาทำเป็นทีมงานมีห้าล้านกว่ารหัสแล้ว ถ้าจะซื้อก็ไปซื้อที่ทุกคนมีรหัสแล้วล่ะที่ถ้าใครไม่มีรหัสก็ยังไงอ่ะ มามาถามลุงเจริญได้นะเกี่ยวเกี่ยวกับนี้นะถ้าอยากรู้เรื่องรายละเอียดนะ ไปดูช่องอินทร์ชัยวงศ์นะเขาจะพูดเกี่ยวกับสรรพคุณสินค้าอาหารเสริมแต่ละคนหน้าตาหล่อๆทางนั้นแต่ และช่องสเต็ปเทพแล้วมีอีกช่องหนึ่งเขา จำชื่อไม่ได้ละอยู่นู่นน่ะแต่เขาเขามีเป็น <coughs> ทำเป็นทีมงานแต่ลุงเจริญก็มีทีมงานแต่ยังไม่เห็นช่องทีมงานลุงเจริญเลยไม่รู้จะเชียร์ใครนะก็เหมือนกัน บริษัทนี้เขาจ่ายเป็นจ่ายจ่ายเป็นยอดรวมธุรกิจซื้อที่ไหนก็เหมือนกันแต่มาซื้อลุงที่เจริญอะลุงเจริญจะให้คำแนะนำที่ดี เออไปเรื่องอื่นไม่เรื่องอื่น <laughs> ลุงเจริญแน่นอนอืมเมื่อกี้พูดอะไรนะพูดถึงอายุหกสิบคนหกสิบจะทำอย่างไรทำตัวเองให้ดีที่สุดก่อนเพื่อจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลานของเรานะอืม เราจะช่วยสังคมนี้ได้อย่างฉันอยู่อายุหกสิบฉันจะอยู่โลกนี้ที่จะมีพลังเนี่ยไปได้อีก ยี่สิบปีเออลุงเจริญการันตีพ่อแม่ของลุงเจริญน่ะกินกาแฟโสมเนี่ยกินกาแฟโสมของบริษัทสุเรียนเนี่ยแต่ก่อนเจ็บออดเจ็บแอดป่วยออดป่วยแอดนะเดี๋ยวนี้นะอายุแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดแล้วยังไปตลาดอยู่เลย ยังไปขายของขายผักขายอะไรตามภาษาของแกเลยไม่ให้ไปก็ไม่ได้เขาบอกไม่ต้องห้ามหรอกคนแก่จะไปถ้าเขาอยู่บ้านเขาเครียดนะเออหกสิบแล้วอยู่บ้านบางคนแล้วให้เลี้ยงหลานนะต้องแน่งต้องแน่งต้องแน่งอุ้มหลานไปอุ้มหลานลุงเจริญเสียดายเสียดายตรงนั้นนะเสียดายเวลาตรงนั้นนะ เราน่าจะ ทำอะไรแต่ก็เลี้ยงหลานก็เลี้ยงได้นะเราก็ทำอย่างอื่นได้ด้วย ไม่ไม่ต้องทำอะไรมากแล้วครับถ้าเราจะดูแลตัวเองให้สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงเออออกกำลังกายบ้างดูแลสุขภาพออกกำลังกายมั่งถ้าเป็นโรคเบาหวานความดันก็ดูแลรักษาอย่ากินของที่มัน อย่ากินของที่มันเป็นอันตรายเออกินน้ำตาลเยอะๆเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลน่ะน้ำอัดลมอ่ะอย่าไปกินเยอะบางคนลุงเจริญเห็นนะกินแทนน้ำเลยกินน้ำอัดลมแล้วก็อ้วนเออเดินไม่ไหวเดี๋ยวก็ ให้ลูกลูกหลานมานั่งรถเข็นน่ะเออมาเข็นน่ะมันดีไหมล่ะ ทุกสิ่งมันป้องกันได้ครับอืมอันนี้มันกี่นาทีเนี่ยละโอ้ยมันกี่นาทีแล้วเนี่ยสิบห้านาทีเอ้ยสิบสามนาทีนะโอ้ยลุงเจริญยังไม่ได้อ่านอ่านคอมเมนต์เลยลุงเจริญอ่านคอมเมนต์แป๊บนึงนะเดี๋ยวนะเอ้ยมานะคนมาติดตามเนี่ย ลุงเจริญก็คุยอะไรไปเรื่อยเฉยเนาะโอ้ว่าจะทักนิดเดียวแล้วค่อยอ่านคอมเมนต์ เดี๋ยว เอฟ ซี ลุงเจริญน้อยใจนะกดออกหมดเลยอย่าเพิ่งออกจากลุงเจริญนะ อืมเดี๋ยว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 ลุงเจริญเดี๋ยวก่อน <coughs> เข้ามาดูที่ไหนเนาะ ลุงเจริญกดที่เลขระฆังนะเจอแล้วเลขระฆังนะ เมื่อวานนะเมื่อเช้านี้ลุงเจริญเปิดมานะก็เจอคุณอะไรนะลีลาลีลา Channel นะลีลา Channel มันขึ้นมาแค่นี้เนาะกำลังทานข้าว ข้าวดึกมั้งลุงเจริญเนี่ยเช้าเนี่ยอย่าทานดึกมากเขาบอกข้าวต้มย่อยง่ายนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลุงเจริญเลื่อนหาก่อน <coughs> มันตัวเล็กอะเครื่องนี้เครื่องนี้มันตัวเล็กอะอืมเนี่ยเครื่องเก่าเขาเขาให้มาคนข้างๆนี่แหละเขาให้มา คนข้างๆลุงเจริญน่ะแล้วก็มีช่องจีซอนกดไลค์ให้ให้ลุงเจริญด้วยนะลุงเจริญเป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่นะนะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนะฝากเนื้อฝากตัวกับ เอฟ ซี ลุงมงคล เอฟ ซี ลุงพลทุกท่านด้วยนะลุงเจริญจะได้มีกำลังใจนะมีอะไรก็ช่วยกันเชียร์ไปแต่เรื่องลุงพลนะลุงไม่ได้พูดเยอะเพราะว่าโอ้ยลุงไปลุงเจริญไปช่องไหนเขาก็พูดหมดแล้วอ่ะเพราะลุงเจริญเออคนใหม่ไม่มีคนติดตามมาพูดเยอะก็ไม่นั่นหรอกเดี๋ยวเขาก็หาว่ารู้อะไรมั่งอ่ะไม่เคยเป็นนะไม่เคยไปบ้านกกอกเลยลุงเจริญก็เชียร์อยู่ที่นี่แหละไม่ค่อยได้ไป แล้วมีอีกนะมีเยอะแยะเลยนะอันนี้มีน้องน้องอะไรนะคุณอะไรนะติดตามช่องอะไรนะเนี่ย ไม่ไม่ขึ้นชื่อนะ นกนะ นกนกเอ่อนกเป็งเป็งทอง นกเป็นทองหรือเป็งทองนะเป็นทองนะนะโอเคนะครับนี่เป็นภาษาอังกฤษเนาะอันนี้อยู่ อ๋ออยู่ต่างประเทศหรือเปล่าไม่ใช่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงเจริญไปดูแป๊บหนึ่งเนาะ คุณวีลาวดีนกเป็นทองแล้วก็มาจากน้องตุ๊กตาสะพรังนะ ตามใจเราสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะลุงเจริญอ่านก่อนอ่านก่อนเนาะ มากดไลค์ให้แล้วนะครับน้อง เอ็ม ซี เอ็น วัน เออนั่นนี่สามวันแล้ว สวัสดีค่ะสาวดอยสตอรี่โอ้โหลุงเจริญมี เอฟ ซี ละ แล้วก็สวัสดีค่ะน้องอะไรนะน้อยน้อยโอ้โหน้อยน้อยเป็นภาษาอังกฤษเนาะน้อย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 หน่อยหรืออะไรประมาณเนี้ยแต่ชื่อน้อยน้อย แล้วก็ time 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 T N P อะไร time ครั้งหนึ่งเหรอตัว T สีน้ำตาลนะครับตัวตัว L อ่า และและปองละปองอะไรอ่ะ เลปองละปอง อ่า รัต รัตตะ มันตัวเล็กอันนี้มันตัวเล็กนี่เดี๋ยวลุงเจริญอ่านไม่ได้เนาะ นะเออประมาณนี้แหละลุงเจริญ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีใจอ่ะ มันดีใจมากๆเลยมันมีคนมาติดตามเราขนาดนี้เมื่อวานขึ้นมาเกือบเกือบร้อยอ่ะมาทุกวัน สามสี่วันเนี่ยวันแรกร้อยเดียววันแรกของลุงเจริญมีทุนเดิมอยู่แล้วประมาณไม่ถึงร้อยประมาณหกสิบมาขึ้นหนึ่งวันหนึ่งขึ้นร้อยกว่าอีกวันก็สองร้อยกว่าแล้วอีกวันก็สามร้อยกว่าเดี๋ยวนี้หกร้อยกว่าแล้วนะลุงเจริญต้องขอบคุณมากๆนะ ลุงเจริญไล่ดูคลิปก่อนเพราะบางคนเข้าไปดูคลิปเก่าไงลุงเจริญก็ไม่รู้ไง อืม อันนี้ก็ มีหลายคน น้องนกน้องเกษียณพาเที่ยวเกษียณพาเที่ยวนี่ก็มีคลิปด้วยนะทำรู้สึกจะทำกับข้าวนะลุงเจริญก็ติดตามทุกคลิปนะ เอฟ ซี ลุงเจริญอ่ะลุงเจริญไปกดไลค์ทุกคนนะบางทีก็บางทีก็เขาปิด feature เนาะปิด feature แสดงความคิดเห็นลุงก็เลยก็ไม่ได้ลุงเจริญก็เลยไม่ได้บอกเออก็เลยได้ กดไลค์ให้อย่างเดียวถ้าถ้าช่องไหนที่มีไอเขาเปิดแสดงความคิดเห็นได้ลุงเจริญเขาจะบอกว่ากดไลค์ให้แล้วนะเดี๋ยวหาว่าจะลุงเจริญไม่ไปกดไปลุงเจริญก็เขียน อันนี้อ่าขนาดถามทนายอย่างนี้อย่างที่ลุงพลถาม อันนี้น้อง วิรดาวิรดานะโอเคครับตัววีเนาะ อันนี้ สายตาก็ยาวยาหอมยาหอมสี่สามสอง แล้วก็ อะไรนะสแมงสแมงสแปงสามแปงสามสามปองอะไรเนี่ยมันตัวเล็กโอเค เนี่ยลุงเจริญช่วยเป็นกำลังใจให้ลุงเจริญนะนะลุงเจริญพูดไม่ครบอย่าว่าลุงเจริญนะเพราะมันเยอะเนี่ยลุงเจริญก็ทำยังไงอ่ะ อืม โอเค อันนี้นะสิบแปดนาทีแล้วลุงเจริญก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวนะนะเจอกันคลิปหน้านะอะไรนะ โอเคนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับจะเจอกันคลิปหน้าครับ